การทำวีซ่าคืออะไร การทำวีซ่าคือการคัดกรองคน ว่าคนประเภทไหนที่เราจะให้ตีตราหนังสือเดินทาง ให้เขาขึ้นเครื่องบินมาได้
อืม
ยกตัวอย่าง ถ้าเราจะไปยุโรป จะไปอังกฤษ จะไปยุโรปประเทศทั้งหลาย หรือจะไปอเมริกา เราจะต้องไป apply ขอวีซ่า เขาจะมีฟอร์มให้เรากรอกว่าเราเป็นใคร มีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหน อาชีพอะไร และมีหนังสือรับรองว่าเราประกอบอาชีพ มีนายจ้างรับรองจริงว่าเราทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม ครับ
มีเงินเดือนเท่าไหร่ มีเงินฝากเท่าไหร่ เอาบัญชีเงินฝาก หก เดือนที่ผ่านมา statement ไปให้เขาดู มีใบรับรอง มีตั๋วเครื่องบินไป มีตั๋วเครื่องบินกลับเรียบร้อย เราจะไปทำอะไร แล้วเขาก็ขอสัมภาษณ์ ไอ้วันที่ขอสัมภาษณ์เขาจะได้ดูตัวเรา และเขาจะได้พิมพ์ลายนิ้วมือด้วย เป็นไบโอเมตริก
อืม
พิมพ์ห้านิ้ว
ครับ
สิบนิ้ว แล้วก็สแกนตาเพื่อให้เห็นแววลูกตา
อืมๆ
เพราะฉะนั้นพวกนี้มันบอกเลยว่าพอคุณเดินทางไปถึงประเทศเขา ถ้าเขาอนุญาตให้คุณไป คุณก็ไปสแกนมือ ไอ้คนที่มาเนี่ยไม่ผิด เพราะว่าสถานทูตเขาสกรีนให้แล้ว เขาตรวจสอบให้แล้ว เขาอนุญาตจริง เข้ามา แล้วเข้ามาแล้วไปทำอะไรเป็นอาชญากรรม
อืม
หรือไปเป็นคอลเซ็นเตอร์ ไปเป็นแก๊ง
ครับ
ค้ามนุษย์ ไปเล่นการพนัน ไปเปิดบ่อน อะไรต่อไม่อะไรก็ตาม จับได้รู้เลยว่าคือใคร เพราะว่ามันมี biometric เรียบร้อย
อืม ๆ
มีประวัติเรียบร้อย
ครับ
คือถ้าอย่างนี้ ผมคิดว่าเราก็จะสามารถคัดกรองคนที่จะเข้ามา ไอ้การคัดกรองมีค่าใช้จ่าย แน่นอน เขาก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการขอวีซ่า คุณรู้ไหมว่าคุณจะขอวีซ่าเข้ายุโรปทีเนี่ย สามพัน ห้าพัน บางทีก็แปดพัน
อืม
อย่างประเทศไทยเนี่ยเคยเคยเก็บค่าทำวีซ่าเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคน ในการที่จะขอวีซ่า แล้วคนจีนที่เข้ามาเมืองไทย สมมุติว่าตอนนี้ หก ล้านคน หก ล้านคน คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุณคูณที่มันได้เท่าไหร่
เก้า เท่าไรครับ
เก้าพัน ล้าน
เก้าพันล้าน อะฮะ
เกือบหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับ
อืม ๆ
นี่เฉพาะคนจีน แล้วยังมีคนชาติอื่นๆอีก ถามว่าเงินเนี่ยไปทำอะไร
ครับ
เราไม่ได้ต้องการเงิน แต่เงินนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ คอยดูแล และเงินนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระทรวงคลัง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สถานทูตสถานกงสุลในต่างประเทศ เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยคนไทยที่ไปตกทุกข์ได้ยากในประเทศนั้นๆ
อืม
คุณเคยเห็นไหมตอนที่อิสราเอลมีสงครามใหม่ๆคนไทยหนีตายกันเราต้องเอาเครื่องบินไปรับ
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายพวกนี้มันก็จะช่วยคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากหรือเกิดปัญหาในต่างประเทศด้วย
อืม
เราได้คัดกรองวีซ่าเราได้คัดกรองคนที่มีมีมีดีพอสมควรที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าแบบนี้เราก็จะจะสบายใจขึ้นและคนที่เราคิดว่าไม่มั่นใจเราก็ไม่ให้เข้าเราไม่ให้วีซ่า
อืม
เขาจะได้ไม่เสียเวลาที่จะเดินทางบินมาถึงประเทศไทยมีบางคนบอกว่าก็ให้เขาบินมาแล้วเราก็มาคัดกรองในประเทศไทยก็แล้วกันผมคิดว่ามันจะใจดำไปไหมมาถึงตม.ประเทศไทยมาถึงสุวรรณภูมิเข้าคิวมาถึงบอกเอ้ผมไม่มั่นใจนะว่าคุณดีหรือเปล่าไม่เอาไม่ให้เข้าเรามีสิทธิ์แต่แบบนั้นเนี่ยทำไมไม่เราคัดกรองซะแต่ต้นทางเราเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินทุกอย่างก็จะดีกว่า
ครับ